ตกกันค่ะ ฝนตกแล้ว
สวัสดีค่ะ ท้องฟ้านี่ก็แปลกนะคะ ฝนตกฟ้าครึ้ม เป็นบรรยายไม่ถูกนะคะ ไม่ได้ออกไปไหนก็ถ่ายแต่ท้องฟ้าวนๆไปนี่แหละค่ะ ฝนจะตกฟ้ายังส่งข่าว มีเมฆเทาๆไว้คอยสื่อสา
มาชมฝนตกกันนะคะ
ร ก่อนจะเปียกฝนยังพอหลบทัน ฟ้าฝนนั้นยังมีน้ำใจ อ้ายก็มีน้ำใจคือฟ้า บทจะจากลาก็ช่างง่ายได้ ฝากเพียงข้อความหาตัดเยื่อใย ด้วยคำง่ายๆจบกันเสียที เคยบอกอ้ายเลย ดูฟังเสียงฝนไปก่อนนะคะ บรรยากาศไม่แน่นอนนะคะ ท้องฟ้าพอฝนตกไปได้สักครู่ ออกมาอีกทีดูสิคะ ท้องฟ้ามีเมฆสีขาวประปรายแต่ลายนะคะ ออกลายๆเนาะ ดูแล้วก็สวยดีนะคะ เป็นคลื่นคลื่น ท้องฟ้าในแต่ละเวลานี้จะต่างกันจริงๆ เปลี่ยนไปเรื่อยๆ แต่ก็สวยไปอีกแบบนะคะ ฝากเพียงข้อความมาตัดเยื่อใย ด้วยคำง่ายๆ จบกันเสียที เคยบอกอ้ายแล้วว่าน้องบ่เคยฮักใคร ตั้งหลักหัวใจ ฮับความผิดหวังบ่ทัน คำว่าฮัก เคยฟังจากอ้ายเท่านั้น เผลอใจวาดฝัน จนมาเจ็บในวันนี้ ดูสิคะฝั่งนี้เป็นคลื่นๆแต่ก็ใสนะคะ เมฆคลื่นก้อนใหญ่หน่อยนึง สวยจริงเลย วันนี้นะคะ ออกมา ก็ออกมาชมฟ้าทุกวันเลยค่ะ เปิดประตูบ้านออกมาก็จะเจอท้องฟ้าแบบนี้แหละ เดี๋ยวก็ครึ้ม เดี๋ยวก็แดด เดี๋ยวก็บอกไม่ถูก ก็ถ่ายไว้ทุกระยะทุกช็อตนะคะ แล้วก็เก็บมาปะติดปะต่อกันเนาะ คือต่างคนต่างเวลาบางทีห่างกันแค่ชั่วโมงเดียวหรือ สิบนาทีเองค่ะ บางทีก็ยี่สิบนาทีแต่ฟ้าก็จะเปลี่ยนไปเรื่อยๆนี่ค่ะ พอมาทางมุมนี้ก็จะกลุ่มเมฆหนาแน่นขึ้นไปหน่อยนึง นั่นเลยทิศตะวันตก ฟ้าก็เหมือนมืดๆนิดนึง อะไรทำนองนี้แหละค่ะ คำว่าฮักเคยฟังจากอ้ายเท่านั้น เผลอใจวาดฝัน จึงมาเจ็บในวันนี้ จะเก็บอ้ายไว้ในทุกหยดน้ำตา ที่จะไหลมาจากนี้ชั่วชีวี จะจดจำอ้ายแต่สิ่งดีดี ขอเก็บฮักนี้ให้ตายไปกับใจ นี่เดินลงมาเรื่อยๆนะคะ ลงมาข้างล่างค่ะ จะไปตลาด วันนี้มีตลาดนัดหน้าบ้านก็จะไปซื้อผักมา ด้วยความที่หวาดระแวงด้วยเหมือนกันค่ะ ตรงนี้ชั้นหนึ่งนี่จะมีต้นมะรุมค่ะ ต้นนี้กำลังออกดอกออกฝักอ่อนเลย ยอดก็สวยแต่เก็บไม่ได้ มันสูง อยากจะเก็บยอดมะรุมกับดอกมะรุมไปแกงใส่ปลาย่างกินจังเลยค่ะ นี่แล้วฟ้าตรงนี้ก็สวยอีกอะค่ะ ต่อเนื่องมาจากเมื่อกี้แหละ นี่เลยพี่น้องดูสิ มันเป็นคลื่นสวยๆเนาะ แต่ฟ้าก็เป็นสีฟ้าอยู่ แต่ว่ามันมีเมฆเยอะนิดนึง ต้นลีลาวดีหรือจำปาลาวต้นนี้ก็ดกนะคะ อันนี้คือต้นเชอรี่นะคะ เชอรี่นี่ลูกใหญ่นะคะ อร่อยด้วยค่ะ แต่ตอนนี้นางไม่มีลูกนะคะ แต่นางออกดอกทั้งปีเนาะ มีลูกลูกใหญ่ อร่อย แต่ที่สำคัญลีลาวดีต้นนี้หอมค่ะ มีกลิ่นหอม จำปาลาวนะคะ ได้แต่แหงนคอมอง ไปตลาดกลับมา ไปตลาดนี่ถ่ายไม่ได้เลยนะคะ รีบ แล้วก็มาแวะ นี่แหละค่ะ ข้างหลังแฟลตก็จะมีปลูกสารพัดเลย นี่ต้นอัญชันค่ะ เขาออกเอง เต็มเลยพี่น้อง เป็นป่าเลย ก็เลยเก็บดอกอัญชันมาต้มน้ำกินนะคะ เพราะว่าดอกอัญชันมีประโยชน์มากมายเลย ไม่เชื่อก็ไปดูบ้านลูกวัดคนฮักศิลป์ชาแนลนะคะ บ้านเขาจะบอกประโยชน์ของดอกอัญชันอยู่นี่ค่ะ สดๆ แก้วก็เก็บสวยมากนะคะ สีสวย เก็บไปต้มส่วนหนึ่งแล้วก็เก็บมาทาผมส่วนหนึ่งค่ะ ผมจะได้ดกดำแล้วก็ ป้องกันผมร่วงด้วยนะคะ ก็เอามาขยี้ขยี้ผมเลยล่ะค่ะ ทิ้งไว้ สิบห้า หรือ ยี่สิบ นาทีก่อนสระนะคะ บำรุงหนังศีรษะ เส้นผมที่ร่วงก็จะขึ้นมานะคะ และจะดกดำเป็นสมุนไพรที่มีประโยชน์ ส่วนหนึ่งแก้วก็แบ่งต้มน้ำกินค่ะ เขาบอกว่าลดน้ำตาลในเลือดได้ด้วยนะคะ ต้มเฉยๆเลยค่ะ ไม่ใส่น้ำตาลไม่ใส่อะไรทั้งนั้น ต้มกินแทนน้ำอุ่นนะคะ กิน กินแทนน้ำเปล่า นี่จ้ะ สวยงาม มีฝักมากมายเลย ฝักแก่ก็มีฝักอ่อนก็มี ยอดเขาสวยมาก น่าจะเอามา ลวกจิ้มน้ำพริกได้เนาะ แต่เมื่อกี้ พอเก็บอัญชันได้สักแป๊บฝนก็ลงเม็ดอีกค่ะ ก็เลยรีบขึ้นบ้านเลย ขึ้นมาบนบ้าน พอเดินขึ้นมาก็เจอท้องฟ้าอึมครึมอีกแล้วค่ะ นี่จ้ะ จากตอนแรกลายๆนะคะ อึมครึมอีกแล้วพี่น้องนี่ขึ้นมาถึงชั้นห้าแล้ว ก็เลยถ่ายลงไปข้างตรงนั้นนิดนึง เพราะกากำลังจะกลับบ้านนะคะ ตอนนี้ประมาณหกโมงแล้ว ที่ลงไปเมื่อกี้ก็คือห้าโมงกว่า ห้าโมง ไปไหน ไปไหน ตอนนี้ เออระเหยไม่ได้นะคะ ต้องรีบ รีบไปรีบกลับ เพราะว่า เขาห้ามลงไปเดินข้างล่าง แล้วไปตลาดนัดก็น่ากลัวเนาะ คนเยอะมากเลย ไปซื้อผัก ไปซื้อผักเจ้าที่ไม่ค่อยมีคนนะคะ สังเกตเจ้าไหนคนน้อยไปซื้อเจ้านั้น แล้วก็รีบกลับบ้าน นกกาก็บินกลับรังนะคะนี่ มือดูนกโผบิน ก็ แวะเรื่อยมานะคะ ชั้นห้ากว่าจะเดินขึ้นมาเนาะก็เหนื่อยนะ นี่ค่ะ ต้มน้ำอัญชันแล้วนะคะ เอามาล้างนิดนึง กันฝุ่นกันอะไรออกไปที่แต่ที่จริงฝนตกแต่ก็ล้างนิดนึงนะคะ แล้วก็ต้มเลยจ้ะ ล้างแล้วก็เอาน้ำสะอาดที่เรากินนั่นแหละ ต้ม ต้มแล้วก็ตักกินเรื่อยๆค่ะ กินน้ำอัญชันแบบ แก้เจ็บคออะไรได้ด้วยเนาะ เพราะธรรมดาระยะนี้ต้องกินน้ำอุ่นนะคะ นี่ค่ะ สีสวยมาก สีน้ำเงินอมม่วงนะคะ กินดีนะจ๊ะ มากินน้ำดอกอัญชันกันนะคะ สวัสดีค่ะ